สำหรับผมวิเคราะห์หน้าช่วงเมื่อวานถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับโดย8คู่ที่ผมยิงมาฝากนะครับตายไปถึง4คู่แล้วก็ได้ครึ่งหนึ่งไปอีก1คู่นะฮะเดี๋ยวคู่แรกผมต่อเชลซีนะครับที่2เมตรคู่นี้กินเต็มนะฮะเชลซีสามารถชนะไปได้ถึง 4-0 และคู่ที่2คู่ไบรตันนะครับผมเชียร์ที่สกอร์สูงนะครับที่เกือบ3เมตรคู่นี้ก็ได้ไปครึ่งหนึ่งนะฮะสกอร์จบที่ 2-1 และคู่ที่3ผมว่าแอสตันวิลล่าที่เสมอนะครับคู่นี้ก็ตายนะฮะแอสตันวิลล่าแพ้ไปนะครับที่ 4-1 และคู่ที่4ผมว่าวูฟที่เสมอนะครับคู่นี้ก็ตายนะฮะวูฟแพ้ไปที่ 2-1 นะครับส่วนคู่ที่5คู่บาร์ซ่าผมต่อที่ครึ่งเมตรคู่นี้ก็ตายนะฮะน่าเสียดายมากๆเลยนะครับสกอร์จบที่4-4เลยนะฮะและคู่ที่6ต่ออินเตอร์มิลานนะฮะที่ครึ่งเมตรคู่นี้ก็กินเต็มนะครับอินเตอร์มิลานชนะไปได้ 2-0 ส่วนคู่ที่7ผมรองอาร์เมเนียบิเลเฟลไปครับที่ครึ่งเมตรคู่นี้ก็กินเต็มนะฮะอาร์เมเนียบิเลเฟลชนะไปได้ 2-1 และคู่สุดท้ายคู่ที่8นะครับผมลองสโต๊กซิตี้ที่ครึ่งเมตรนะฮะคู่นี้ก็ตายนะฮะสโต๊กซิตี้แพ้ไปที่ 3-1 นะครับยังไงสำหรับเมื่อวานผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับผมและของวันนี้เราก็มาลุยกันต่อเลยนะฮะ กราบสวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งนะฮะผมตัวตึงบอลเต็งนะครับและสำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ฟุตบอลคืนวันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 2568 นะครับวันนี้ผมหยิบมาฝาก8คู่เช่นเคยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในรายการของพรีเมียร์ลีกนะครับเดเบโพคาวโกปาเดเลและก็โกปาอิตาเลียนะครับโดยที่ผมหยิบมาฝากคู่แรกนะครับจะเป็นหน้าของแมนยูนะฮะเปิดบ้านเจอกับอิปสวิชทาวน์และคู่นี้ก็สามารถร่วมทำสกอร์ได้เหมือนเดิมเลยนะครับส่วนคู่ที่2ฟอเรสต์นะครับเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลคู่ที่3สเปอร์เปิดบ้านเจอแมนซิตี้และคู่ที่4เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันส่วนคู่ที่5ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลนะครับและคู่ที่6แอร์เบไลซิกเปิดบ้านเจอวอล์ฟบวกส่วนคู่ที่7เลอัลโซเซดาดเปิดบ้านเจอเรอัลมาดริดและคู่สุดท้ายคู่ที่8นะครับยูเวนตุสเปิดบ้านเจอเอมโปลี สำหรับการวิเคราะห์นี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับราคาอาจจะมีการคลาดเคลื่อนไปบ้างนะฮะหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบนะฮะแล้วก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันนะครับผมฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยนะครับ จูหัวที่คู่แรกเลยนะครับผมโดยไปทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับอิปสวิชทาวน์ในเวลา 2:30 นะครับและคู่นี้ก็สามารถร่วมทายสกอร์ได้เหมือนเดิมเลยนะฮะแฮนดิแคปแรกเปิดให้ทางด้านของแมนยูนะครับตัวที่เกือบ1เมตรแล้วก็ราคา2นะขึ้นไปอีก1กิกที่1เมตรส่วนกำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่งถึงกับ3เมตรณปัจจุบันเจ้าบ้านแมนยูนะครับตอนนี้ตกมาในลำดับที่15แล้วนะฮะโดยการที่พวกเขาแข่งไป26ครั้งชนะ8เสมอ6แล้วก็แพ้ไปอีก12ครั้งยิงได้30เสียไป37เก็บมาได้อีก30แต้มส่วนทางด้านทีมอิปสวิชทาวน์นะฮะลังท้ายในลำดับที่18เลยนะครับโดยการได้แข่งไป26ครั้งชนะ3เสมอ8แล้วก็แพ้ไปอีก15ครั้งยิงได้24เสียไป54เก็บมาได้อีกเพียงแค่17แต้มนะครับ เฮดเฮด8ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาเพียงแค่1ครั้งเองนะฮะและแถมเป็นการเสมอกันไปอีกด้วยนะฮะโดยจะเป็นทางฝั่งอิปสวิชทาวน์นะครับที่เปิดบ้านเสมอกับแมนยูไปที่ 1-1 โดยจะเป็นวันที่24เดือนที่11ของปี2024นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านแมนยูนะฮะพวกเขาสามารถชนะไปถึง5ครั้งเสมอ2แล้วแพ้ไปอีก3ครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ 1.4 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.2 ลูกต่อเกมเลยนะครับและแถมเมื่อ10เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินได้เพียงแค่4ครั้งกดวางไป1ครั้ง จบเกมสูงไปอีก 3 ครั้งนะครับ ซึ่งนัดล่าสุดพวกเขาเพิ่งบุกไปเสมอกับเอเวอร์ตันมานะฮะที่ 2-2 ส่วนทางด้านของอิปสวิชทาวน์นะครับผลงานถือว่าเละเป็นขี้เลยครับ โดย 10 เกมล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่1ครั้งเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 7 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 0.8 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 2.6 ลูกต่อเกม และแถมว่า 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินได้เพียงแค่ 4 ครั้งเองนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 6 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านโดนทางด้านของสเปอร์ถล่มไปถึง 4-1 เลยนะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของแมนยูนะฮะ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 3 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีชนะเซาท์แฮมป์ตันที่ 3-1 แล้วก็แพ้กับไบรตันไปอีก 3-1 นะครับ นัดต่อมาก็ชนะกลาสโกเรนเจอร์ไปได้อีก 2-1 แล้วก็แพ้กับคริสตัลพาเลซไปอีก 2-0 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะฮะพวกเขาก็เปิดบ้านชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปนะครับที่ 2-1 ทางด้านอิปสวิชทาวน์เองนะครับผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้าน พวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ 1 ครั้งเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีแพ้อาร์เซนอลนะครับที่ 1-0 เสมอกับฟูแล่มไปอีก 2-2 แล้วก็แพ้กับลิเวอร์พูลไปอีก 4-1 นัดต่อมาก็สามารถชนะโคเวนทรีไปได้อีก 4-1 นะครับ แล้วก็เสมอกับวิลล่าไปอีก 1-1 ความพร้อมก่อนเกมนะครับผมเดี๋ยวเราฝั่งเจ้าบ้านแมนยูนะฮะ ไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษแบนมาเพิ่มเติมนะครับ และแถมตัวเจ็บมีเพียบเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าของอันไดบายินดี จอห์นนี่อีแวนดิซานโดมาร์ติเนส เมสันเมาส์ คอบบี้ไมนู โทเบียสคอเยอร์ แล้วก็อามัดเดียโลนะฮะ ส่วนฝั่งอิปสวิชทาวน์นะฮะ ไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษแบนมาเพิ่มเติมนะครับ และแถมวันที่พวกเขาจะได้ตัวหน้าของอักเซล ตัวเซเบ้ที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะครับผมสำหรับตัวเจ็บค้างสต็อกนะครับตอนนี้เจ็บเพียงแค่4รายเองนะครับโดยจะเป็นหน้าของคริสเตียนวอลตันคูริโอเอนซิโซชิโดซี่โอกเบเน่แล้วก็เวสลีย์เบิร์นะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของเรียมดีแลบเจเดนฟิโลจีนโอมารีฮัชชินสันแล้วก็แจ็คคลาร์กนะครับ ส่วนตัวผมมองนะฮะการนี้ทางด้านของอิปสวิชทาวน์น่าจะมีลุ้นอยู่บ้างนะครับผมเดี๋ยวเราฝั่งเจ้าบ้านแมนยูนะฮะช่วงหลังมานี้ถือว่าแอบน่าเป็นห่วงอยู่บ้างนะครับโดย 5 นัดล่าสุดจากเกมลีกวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ 1 ครั้งเองนะครับและแถมผลงานในบ้านจากเกมลีก 7 นัดล่าสุดนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ 2 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 5 ครั้งเลยนะฮะซึ่งทางฝั่งอิปสวิชทาวน์นะฮะ7นัดล่าสุดจากเกมลีกวันนี้พวกเขาก็ไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับเสมอไปได้เพียงแค่ 2 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 5 ครั้งแต่ว่าผลงานนอกบ้าน2นัดล่าสุดวันนี้พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับและแถมพวกเขาก็สามารถบุกไปเสมอกับแอสตันวิลล่าได้นะฮะที่1-1นะครับถ้าดูจากภาพรวมแล้วนะครับทางฝั่งอิปสวิชทาวน์นัดนี้น่าจะไม่กลับบ้านไปมือเปล่านะฮะยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรองมาหน้าอิปสวิชทาวน์นะครับที่ 1 เมตร เรามาต่อคู่ที่ 2 เลยนะครับผมโดยเป็นหน้าของนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านกับอาร์เซนอลนะครับในเวลาตี 2:30ไปให้หน้าของอาร์เซนอลนะครับต่อที่ครึ่งเมตรแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้หน้าของอาร์เซนอลนะฮะต่อที่เกือบ1เมตรแล้วก็ราคา2นะครับไหลลงมา1กีที่ครึ่งเมตรส่วนกำแพงสูงต่ำที่2เมตรถึง2เมตร25นะครับ โดยปัจจุบันเจ้าบ้านฟอเรสต์นะฮะตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 3 แล้วนะครับ โดยการที่พวกเขาแข่งไป 26 ครั้ง ชนะ 14 เสมอ 5 และก็แพ้ไปอีก 7 ครั้ง ยิงได้ 44 เสียไป 33 เก็บมาได้อีก 47 แต้ม ส่วนทางด้านของอาร์เซนอลนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นรองจ่าฝูงอยู่นะครับ โดยการที่แข่งไป 26 ครั้ง ชนะ 15 เสมอ 8 และก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง ยิงได้ 51 เสียไป 23 เก็บมาได้อีก 53 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอถึง 8 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งฟอเรสต์ที่สามารถชนะไปได้ถึง 3 ครั้ง อาร์เซนอลชนะไปอีก 5 ครั้ง โดย 3 นัดล่าสุดที่พบกันนะครับผมฝั่งอาร์เซนอลก็สามารถเหมาชนะไป 3 นัดรวดเลยนะครับ แถมนัดล่าสุดนะฮะอาร์เซนอลก็เปิดบ้านถล่มฟอเรสต์ไปได้ 3-0 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 23 เดือนที่ 11 ของปี 2024 นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านฟอเรสต์นะฮะ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 5 ครั้งเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 2.4 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.6 ลูกต่อเกม และแถมเมื่อ 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวิมได้ถึง 5 ครั้งเลยนะครับวัดวาไป 1 ครั้ง จบเกมสูงไปอีก 6 ครั้ง นัดล่าสุดวันนี้ก็เพิ่งบุกไปแพ้กับนิวคาสเซิลมานะครับที่ 4-3 ส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลเองนะฮะ 10 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 6 ครั้งเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.8 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 0.9 ลูกต่อเกมนะครับ แต่ว่าทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวิวได้เพียงแค่ 3 ครั้งเองนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 2 ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้เวสต์แฮมไปนะครับที่ 1-0 แล้วจะลองมาดูผลงานในบ้านของฟอเรสต์นะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าตึงเปรี๊ยะเลยนะฮะ ชนะไปได้ถึง 4 ครั้งเสมอไปอีก 1 ครั้งนะครับ โดยจะมีชนะสเปอร์ที่ 1-0 ชนะลูตันทาวน์อีก 2-0 แล้วก็ยันเสมอกับลิเวอร์พูลไปได้อีก 1-1 นัดต่อมาก็สามารถชนะเซาท์แฮมป์ตันที่ 3-2 นะครับ แล้วก็ชนะไบรตันไปได้ถึง 7-0 ส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลนะครับผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้าน ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ ชนะไปได้ถึง 3 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีเสมอกับไบรตันที่ 1-1 นัดต่อมาก็สามารถชนะวูฟแฮมป์ตันได้ 1-0 นะครับ แล้วก็ชนะคิโรนาที่ 2-1 ส่วนนัดที่ 4 ก็บุกไปแพ้กับนิวคาสเซิลนะครับที่ 2-0 แล้วก็ชนะเลสเตอร์ซิตี้ที่ 2-0 นะฮะ ความพร้อมก่อนเกมนะครับผม โดยฝั่งเจ้าบ้านฟอเรสต์นะฮะ ไม่มีตัวเจ็บรถติดโทษแบนมาเพิ่มเติมนะครับ ส่วนตัวเจ็บก็จะมีเพียงแค่1รายเองนะฮะ โดยจะเป็นหน้าของคาร์ลอส มิเกล และโตชูโรของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อหน้าของคริสวูด แอนโทนี อีลังกา มอร์แกนกิฟไว้ แล้วก็คอลัมฮัสซันโอดอยนะครับ ส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลเองก็จะมีตัวแบนเพิ่มมา1รายนะครับผม โดยแบนหน้าของมาเลสอูริสเคลลี่นะครับที่โดนใบแดงจากนัดล่าสุดนะฮะ ส่วนตัวเจ็บถือว่ามีเพียบพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าของทาเคโรโทมิยาสุ โบโกโยซาก้า กาเบรียลเฮซุส คายฮาวเวก แล้วก็กาเบรียลมาตินเนลลี่นะครับทางหน้าตัวชูโรงของพวกเขานะฮะนัดนี้ก็จะมีชื่อด้านของลาฮิมสเตอร์ริง มิเกลเมริโน เลนดอนทอสซา แล้วก็มาตินโอเดนการ์ดนะครับ ถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าของคู่นี้นะทางฝั่งของอาร์เซนอลถือว่าดูดีกว่าประมาณหนึ่งเลยนะครับถึงแม้ว่านัดล่าสุดพวกเขาจะแพ้กับเวสต์แฮมไปที่ 1-0 ก็ตามนะฮะแต่ว่าอีก 12 นัดก่อนนั้นพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับและแถมสามารถชนะไปได้ถึง 8 ครั้งเสมออีก 4 ครั้งส่วนทางฝั่งของฟอเรสต์นะครับผม2นัดล่าสุดวันนี้ก็แพ้ไป 2 นัดรวดเลยนะฮะและแถมพวกเขาเสียประตูไปถึง 6 ประตูเลยนะครับก็อาจจะจริงอยู่นะครับที่ผลงานในบ้านถือว่าอย่างเอานะฮะแต่ว่าพวกเขาต้องมาเจอกับอาร์เซนอลที่ต้องการแต้มเป็นอย่างมากเลยนะครับอย่างน้อยก็จะได้ไล่ตามหน้าของลิเวอร์พูลไปได้นะฮะยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อหน้าของอาร์เซนอลนะครับที่ครึ่งเมตรนะฮะ เรามาต่อคู่ที่3เลยนะครับ โดยแมนด้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านจับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลาตี 2:30 โดยแฮนดิแคปแรกเปิดให้ด้านของแมนซิตี้นะครับตัวที่ครึ่งเมตร แล้วก็ราคา2ลงมา1กีที่ปอปาส่วนกำแพงสูงต่ำนะครับที่3เมตรครึ่งถึงกับ4เมตร ณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านสเปอร์นะครับตอนนี้ขึ้นมาลำดับที่ 12 เลยนะครับโดยการแข่ง 26 ครั้งชนะ 10 เสมอ 3 แล้วก็แพ้อีก 13 ครั้งยิงได้ 58 เสียไป 38 เก็บมาได้อีก 33 แต้มส่วนฝั่งของแมนซิตี้ตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 4 แล้วนะครับโดยการแข่ง 26 ครั้งชนะ 13 เสมอ 5 แล้วก็แพ้ไปอีก 8 ครั้งยิงได้ 52 เสียไป 37 เก็บมาได้อีก 44 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง 19 ครั้งเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็นฝั่งของสเปอร์นะครับที่สามารถชนะไปถึง 8 ครั้งเสมอ 2 แมนซิตี้ชนะไปอีก 9 ครั้ง โดย 2 นัดล่าสุดที่พบกันนะครับผมสเปอร์ก็เป็นฝั่งที่สามารถชนะไป 2 นัดรวดเลยนะครับ แถมนัดล่าสุดที่พบกันสเปอร์ก็บุกไปถล่มแมนซิตี้ได้ถึง 4-0 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 24 เดือนที่ 11 ของปี 2024 นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของสเปอร์นะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 5 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 5 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ 1.8 ลูกต่อเกม เสียประตูให้ 1.6 ลูกต่อเกม และแถมทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินมาได้ถึง 6 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 4 ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปถล่มทางหน้าของอิปสวิชทาวน์นะครับที่ 4-1 ส่วนฝั่งของแมนซิตี้นะฮะผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 5 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 5 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ 2.4 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 2 ลูกต่อเกม แต่ว่าทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินมาได้เพียงแค่ 3 ครั้งเองนะครับวัดว่าไป 1 ครั้ง จบเกมสูงไปถึง 8 ครั้งเลยนะครับ ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลที่ 2-0 หลังจากเรามาดูผลงานในบ้านของสเปอร์นะฮะ โดย5นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 3 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยชิมิแพ้นิวคาสเซิลนะครับที่ 2-1 นัดต่อมาก็สามารถชนะลิเวอร์พูลไปได้นะฮะที่ 1-0 แล้วก็แพ้กับเลสเตอร์ซิตี้ 2-1 นัดต่อมาก็ชนะเอลฟ์บอกที่ 3-0 ชนะแมนยูไปได้อีก 1-0 นะครับ ทางหน้าของแมนซิตี้นะฮะผลงาน 5 นัดล่าสุดที่ในนอกบ้านก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับ โดยที่พวกเขาสามารถชนะไปถึง 2 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง จะมีชนะอิปสวิชทาวน์ที่ 6-0 แล้วก็บุกไปแพ้กับ PSG ที่ 4-2 แพ้อาร์เซนอลไปอีก 5-1 นัดต่อมาก็สามารถชนะเลตันโอเรียนไปได้อีก 2-1 นะครับ แล้วก็แพ้กับเรอัลมาดริดไปอีก 3-1 ความพร้อมก่อนเกมนะฮะ โดยทางฝั่งของเจ้าบ้านสเปอร์นะครับ ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบกเข้ามาเพิ่มเติม และแถมตัวเจ็บข้างสต็อกตอนนี้มีไปด้วยกันถึง 5 รายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคริสเตียนโรเมโร ลาดูดากูซิน มิกกี้ฟานเดเฟน โดมินิกโซลันเก้ และก็ริชาร์ดลีซอนนะครับ ทางด้านของตัวชูโรงของพวกเขานะฮะนัดนี้ก็จะมีชื่อด้านของเบรเดนจอห์นสัน มาร์ตี้สเตล ซองฮึงมิน แล้วก็โรดิโกเบนตานกูนะครับ ส่วนทางด้านของแมนซิตี้นะฮะ ก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบงค์มาเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวเจ็บข้างสต็อกก็จะมีชื่อด้านของมานูเอล อาคานยี จอห์นสโตน โรดิโก แอนเนเดส ส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้นะครับผมก็จะมีชื่อด้านของโอมามามูส ซาวินโย ฟิลโฟเดน แล้วก็เจเรมี่โดกูนะครับ ส่วนตัวผมมองคู่นี้นะครับผมทางด้านของสเปอร์ค่อนข้างที่จะดูดีกว่าประมาณหนึ่งเลยนะครับและแถมผลงานของพวกเขานะที่ 3 นัดล่าสุดในเกมลีกวันนี้ก็สามารถชนะไป 3 นัดรวด แล้วบวกกับพวกเขาสามารถทำประตูได้ถึง 7 ประตูเลยนะครับส่วนทางฝั่งของแมนซิตี้นะครับ2นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็แพ้ไป 2 นัดรวดเลยนะฮะแถมนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้กับลิเวอร์พูลคาบ้านไปที่ 2-0 นะครับแล้วบวกกับนัดนี้นะครับไม่มีชื่อหน้าของเออร์ลิงฮาแลนด์อีกด้วยนะฮะซึ่งผมมองว่าค่อนข้างที่จะเสียหายประมาณหนึ่งเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรอมาหน้าของสเปอร์นะฮะที่ครึ่งเมตรนะครับ เรามาต่อคู่ที่ 4 เลยนะครับผม โดยเป็นหน้าของเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันนะครับในเวลาตี 2:30แฮนดิแคปแรกเปิดให้หน้าของเบรนท์ฟอร์ดตอนที่ครึ่งเมตร แล้วก็ราคา2นะครับไหลลงมา1กีบที่ปอปาตะกลม ส่วนกำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่งถึงกับ3เมตร โดยปัจจุบันเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดยังคงอยู่ในลำดับที่ 11 นะครับ โดยการได้แข่งไป 26 ครั้ง ชนะ 11 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ไปอีก 11 ครั้ง ยิงได้ 47 เสียไป 42 เก็บมาได้อีก 37 แต้ม ส่วนทางฝั่งเอเวอร์ตันตอนนี้ขึ้นมาในลำดับที่ 14 แล้วนะครับ โดยการได้แข่งไป 26 ครั้ง ชนะ 7 เสมอ 10 แล้วก็แพ้ไปอีก 9 ครั้ง ยิงได้ 29 เสียไป 33 เก็บมาได้อีก 31 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอไปถึง 8 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งเอเวอร์ตันที่สามารถชนะไปถึง 4 ครั้งเสมอ 2 แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดชนะไปอีก 2 ครั้ง โดย 5 นัดล่าสุดที่พบกันมานี้นะครับทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดไม่สามารถชนะไปได้เลยนะฮะ แถมนัดล่าสุดที่พบกันนะครับเบรนท์ฟอร์ดก็บุกไปเสมอกับเอเวอร์ตันที่ 0-0 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 29 เดือนที่ 11 ของปี 2024 นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะฮะพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 4 ครั้งเสมอ 2 แล้วแพ้ไปอีก 4 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.5 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.1 ลูกต่อเกม แถมทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวิวได้ถึง 6 ครั้งเลยนะครับ จบเกมสูงอีก 5 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปถล่มเลสเตอร์ซิตี้มานะครับที่ 4-0 ส่วนทางด้านเอเวอร์ตันนะฮะถือว่าดูดีกว่าประมาณหนึ่งเลยนะครับ โดย 10 เกมล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 5 ครั้ง เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.6 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.1 ลูกต่อเกม และแถมทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินมาได้ถึง 6 ครั้ง วัดวาไป 1 ครั้งนะครับ จบเกมสูงอีก 5 ครั้ง นัดล่าสุดก็สามารถเปิดบ้านยันเสมอกับแมนยูไปได้นะครับที่ 2-2 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับโอ้โห ถือว่าน่าเป็นห่วงเลยนะฮะ โดย 5 นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านพวกเขาไม่สามารถชนะใครไปได้เลยนะครับ และแถมสามารถยันเสมอไปได้เพียงแค่ 1 ครั้งแพ้ไปอีก 4 ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการที่แพ้อาร์เซนอลที่ 3-1 แล้วก็แพ้กับพลีมัธอาร์ไกลไปอีก 1-0 นัดต่อมาก็เสมอกับแมนซิตี้ไปอีก 2-2 แล้วก็แพ้กับลิเวอร์พูลไป 2-0 แพ้สเปอร์ไปอีก 2-0 นะครับ ส่วนทางฝั่งเอเวอร์ตันถือว่าดูดีกว่าเลยนะครับ โดย 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็สามารถชนะไปถึง 2 ครั้งเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีเสมอกับอาร์เซนอลนะครับที่ 0-0 เสมอแมนซิตี้ไปอีก 1-1 แล้วก็แพ้กับบอร์นมัธไปอีก 1-0 นะครับ นัดต่อมาก็สามารถชนะไบรตันไปได้ที่ 1-0 แล้วก็ชนะคริสตัลพาเลซไปอีก 2-1 นะครับ สำหรับความพร้อมก่อนเกมนะฮะทางฝั่งของเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ไม่มีตัวเจ็บรถติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมแถมตัวเจ็บค้างสต็อกตอนนี้ถือว่ามีเยอะพอประมาณหนึ่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าของอารอนฮิกกี้ลิโก้เฮนรี่เซฟฟานเดนเบิร์กโจชัวดาซิวา มาติอัส เยนเซน อิกอร์ ทิอาโก แล้วก็กุสตาโว นูเนสนะฮะ ส่วนฝั่งเอเวอร์ตันก็ไม่มีตัวเจ็บรถติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ และแถมตัวเจ็บค้างสต็อกตอนนี้มีไปด้วยกันถึง 6 รายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าของซีมุส โคแมน โอเรล มองกาล่า อิริมัน เอ็นดีไอ จไวแม็กนิว อาร์มันโด โบยา แล้วก็โดมินิก คาร์วอร์ดเลวินนะครับ สำหรับคู่นี้ทางด้านเอเวอร์ตันถือว่าดูดีเอามากๆเลยนะครับ เดี๋ยว6นัดล่าสุดในเกมลีกวันนี้พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะฮะ แถมพวกเขาสามารถชนะไปถึง 4 ครั้งเสมอไปอีก 2 ครั้งทำประตูได้ถึง 14 ประตูเลยนะครับ ซึ่งสวนทางกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดพอสมควรเลยนะครับ ที่ 5 นัดล่าสุดในเกมลีกวันนี้พวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะฮะ และแถมสามารถยันเสมอไปได้เพียงแค่ 1 ครั้งแพ้ไปอีก 4 ครั้ง แถมโดนยิงไปถึง 11 ประตูเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรองไว้หน้าเอเวอร์ตันนะครับที่ครึ่งเมตรนะฮะ ต่อมาในคู่ที่ 5 นะครับผมเป็นคู่ดึกสุดในรายการของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับเดี๋ยวจะมาหน้าของลิเวอร์พูลเปิดบ้านกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในเวลาตี 35 ทีแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้หน้าของลิเวอร์พูลนะฮะตอนที่1เมตร25แล้วก็ราคา2ครับไหลลงมา1คีที่1เมตรส่วนกำแพงสูงต่ำที่3เมตร25ถึง3เมตรครึ่ง โดยปัจจุบันเจ้าบ้านลิเวอร์พูลยังคงเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับโดยการได้แข่งไป27 ครั้งชนะ 19 เสมอ 7 และก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง ยิงได้ 64 เสียไป 26 เก็บไปได้อีก 64 แต้ม ส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลตอนนี้ขึ้นมาในอันดับที่ 5 แล้วนะครับ โดยการได้แข่งไป 26 ครั้ง ชนะ 13 เสมอ 5 แล้วก็แพ้ไปอีก 8 ครั้ง ยิงได้ 46 เสียไป 36 เก็บไปได้อีก 44 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังสำหรับคู่นี้นะฮะ ก็จะเป็นฝั่งลิเวอร์พูลนะครับที่สามารถชนะไปถึง 11 ครั้งเสมอไปอีก 3 ครั้ง โดยนัดล่าสุดที่พบกันนะครับผมนิวคาสเซิลก็สามารถเปิดบ้านยันเสมอลิเวอร์พูลไปได้นะครับที่ 3-3 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 5 เดือนที่ 12 ของปี 2024 นะครับ แต่ว่า 6 นัดก่อนนั้นนะฮะลิเวอร์พูลก็สามารถเหมาชนะไปได้ 6 นัดรวดเลยนะครับ โดยเกมก่อนนัดล่าสุดนะฮะลิเวอร์พูลก็สามารถเปิดบ้านถล่มนิวคาสเซิลมาได้ 4-2 แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 6 ครั้ง เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงได้ 2.2 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.1 ลูกต่อเกม และแถมทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินได้ถึง 4 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 5 ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปชนะแมนซิตี้ที่ 2-0 เลยนะครับ ส่วนทางล่างของนิวคาสเซิลก็ถือว่าตึงมือเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ โดย 10 เกมล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 7 ครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงได้ 2.2 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.7 ลูกต่อเกมนะฮะ แถมทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินได้ถึง 5 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จบเกมสูงอีก 7 ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะฟอเรสต์ไปนะครับที่ 4-3 ถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของลิเวอร์พูลนะฮะ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าตึงเปรี๊ยะเอาเรื่องเลยครับ พวกเขาสามารถเหมาชนะไปได้ 5 นัดรวด ไม่ว่าจะเป็นการชนะแอคคิงตันที่ 4-0 แล้วก็ชนะลิวที่ 2-1 ชนะอิปสวิชทาวน์อีก 4-1 นัดต่อมาก็สามารถชนะสเปอร์ไปได้อีก 4-0 นะครับ แล้วก็ชนะวูฟแฮมตันที่ 2-1 ส่วนทางด้านนิวคาสเซิลนะครับ ผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็ถือว่าตึงเปรี๊ยะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ ชนะไปถึง 4 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีชนะสเปอร์ที่ 2-1 ชนะอาร์เซนอลไปอีก 2-0 แล้วก็ชนะเซาท์แฮมป์ตันที่ 3-0 ชนะเบอร์มิงแฮมไปอีก 3-2 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับ พวกเขาก็บุกไปแพ้กับแมนซิตี้ที่ 4-0 ความพร้อมก่อนเกมนะฮะ โดยทางฝั่งของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะฮะ ส่วนตัวเจ็บข้างสต็อกตอนนี้ก็จะมีเพียงแค่ 2 รายเองนะครับ โดยจะเป็นทางด้านของโจโกเมส แล้วก็คอนเนอร์แบดลีย์นะฮะ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของลูดิอาส โมฮัมเหม็ดซาลาห์โดมินิกโซโบสไลแล้วก็โคดี้กักโปนะฮะ ส่วนด้านหน้าของนิวคาสเซิลนะฮะก็จะมีตัวเจ็บเพียงแค่ 2 รายเองนะครับ เดี๋ยวจะเป็นหน้าของจามาลลัสเซล แล้วก็โชเอลินตันนะฮะ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีชื่อด้านของจาคอบเมอร์ฟี่ อเล็กซานเดอร์อีซัก แอนโทนีกอร์ดอน แล้วก็บรูโน่กิมาไลนะครับ ผมว่าคู่นี้ยังไงก็เข้มพอตัวเลยนะฮะ โดยที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปชนะแมนซิตี้มาได้ที่ 2-0 และแถมตอนนี้พวกเขาเป็นแต้มห่างอาร์เซนอลถึง 11 แต้มเลยนะครับ บวกกับผลงานในบ้านที่ถือว่าเป็นจุดขายพอสมควรเลยนะฮะ ที่ 10 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 8 ครั้ง ก็เสมอไปอีก 2 ครั้งนะครับ ส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลผลงานนอกบ้านก็ถือว่าเอาเรื่องไม่แพ้กันเลยนะครับ โดยที่ 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 4 ครั้ง และถ้าเรามาประกอบกับ head to head แล้วนะครับผมทางฝั่งลิเวอร์พูลค่อนข้างจะเหนือกว่าแบบชัดเจนเลยนะครับ แล้วบวกกับโจทย์ที่เปิดมาให้ในวันนี้นะครับผมก็มองว่าไม่น่าจะยากเกินไปนะฮะสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ขอต่อไปในหน้าของลิเวอร์พูลที่ 1 เมตรนะครับ เรามาต่อคู่ที่ 6 เลยนะฮะในศึกของเดเบโพคาวนะครับโดยจะมาหน้าของแอร์เบไลซิกเปิดบ้านกับโวล์ฟสบวกในเวลาตี 2:45แฮนดิแคปแรกจะเปิดหน้าของไลซิกนะฮะตอนนี้ครึ่งเมตรแล้วก็ราคา2นะครับไหลลงมา1ขีดที่ปอปาส่วนกำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่งถึงเกือบ3เมตร สำหรับศึกเดเบโพคาวรอบ 8 ทีมนะครับโดยฟอร์มปัจจุบันจากเกมลีกของไลซิกนะครับตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 6 นะฮะโดยการที่พวกเขาแข่งไป 23 ครั้งชนะ 10 เสมอ 8 และก็แพ้ไปอีก 5 ครั้งยิงได้ 38 เสียไป 31 เก็บมาได้อีก 38 แต้มส่วนหน้าวอล์ฟสบวกยังคงอยู่ในอันดับที่ 8 อยู่เลยนะครับโดยการได้แข่งไป 23 ครั้งชนะ 9 เสมอ 7 และก็แพ้ไปอีก 7 ครั้งยิงได้ 46 เสียไป 37 เก็บมาได้อีก 34 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังมานี้พวกเขาพบกันมาถึง 18 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งของไลซิกที่สามารถชนะไปถึง 9 ครั้งเสมอ 4 วอล์ฟสบวกชนะไปอีก 5 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดที่พบกันนะฮะวอล์ฟสบวกก็สามารถบุกไปถล่มได้ถึง 5-1 เลยนะครับ โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 30 เดือนที่ 11 ของปี 2024 แต่พอนัดก่อนนั้นนะครับไลซิกก็สามารถเปิดบ้านชนะวอล์ฟสบวกไปได้ 3-0 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 13 เดือนที่ 4 ของปี 2024 นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านไลซิกนะฮะจะหนักไปที่เสมอเลยนะครับ โดย 10 นัดล่าสุดวันนี้เสมอไปถึง 5 ครั้ง ชนะ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ 1.6 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.3 ลูกต่อเกม และแถมทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินได้ถึง 4 ครั้งเลยนะครับ จบเกมสูงอีก 5 ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเสมอไฮเดนเฮลไปที่ 2-2 นะฮะ ส่วนทางฝั่งวอลฟสบวกนะครับผมหนักไปที่เสมอเช่นเดียวกันนะครับ โดย 10 นัดล่าสุดนี้ก็เสมอไปถึง 4 ครั้ง ชนะ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.7 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.5 ลูกต่อเกม และแถมทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินได้ถึง 6 ครั้งเลยนะครับ จบเกมสูงอีก 5 ครั้ง นัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเสมอกับโบคุมไปที่ 1-1 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของไลซิกนะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะฮะ ชนะไปถึง 3 ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีชนะเวเดอร์เบเมนที่ 4-2 แล้วก็ชนะสปอร์ติ้งลิสบอนที่ 2-1 นัดต่อมาก็สามารถยันเสมอกับเลเวอร์คูเซ่นมาได้อีก 2-2 ชนะซังเปาลีไปอีก 2-0 แล้วก็เสมอกับไฮเดนเฮลที่ 2-2 นะครับ ส่วนทางฝั่งวอลฟส์บวกเองนะฮะผลงานนอกบ้าน 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ ชนะไปได้ถึง 2 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีแพ้ไฟบวกที่ 3-2 แล้วก็ชนะฮอฟเฟนไฮม์ที่ 1-0 นัดต่อมาก็แพ้กับบาเยิร์นอีก 3-2 นะครับ แล้วก็เสมอกับไททันแฟรงก์เฟิร์ตอีก 1-1 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านพวกเขาก็บุกไปชนะทางด้านของสตุตการ์ดที่ 2-1 เลยนะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะ โดยฝั่งเจ้าบ้านไลซิกนะครับ ก็จะมีตัวเจ็บเพิ่มมา1รายนะครับผม โดยจะเป็นทางด้านของคริสตอฟ บอมการ์เนอร์นะฮะ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะฮะ นัดนี้ก็จะมีชื่อหน้าของเบนจามินเชสโก ลูอิส โอเบนดา ชาวีซิมง แล้วก็ดาวิดลอมนะครับ ส่วนทางด้านทีมอย่างวอลฟสบวกนะครับผม ก็ไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษมาเข้ามาเพิ่มเติมนะฮะ และตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของมาสเตียนสวานเบิร์ก อัสเตอร์ฟรังโยนาสวิน แล้วก็โมฮัมเหม็ดอามูรานะครับ สำหรับคู่นี้น่าพอฟัดพอเหวี่ยงกันได้นะฮะโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านไลซิกนะฮะ ผลงานในเกมลีกถือว่าหนักไปที่เสมอพอสมควรเลยนะครับ โดย 4 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่1ครั้งนะครับ เสมอไปอีก 3 ครั้ง ส่วนทางด้านวอลฟส์บวกโดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งนะครับ แล้วก็เสมอไปถึง 4 ครั้ง และส่วนตัวของมอนะฮะเกรดบอลของทั้งคู่ถือว่าไม่ห่างกันมากอีกด้วยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอเชียร์ที่สกอร์สูงนะครับที่2เมตรครึ่ง ซึ่งผมเชื่อว่าคู่นี้พวกเขาน่ายิงผ่านไม้กั้นไปได้นะครับ เรามาต่อคู่ที่7เลยนะครับผมในศึกของโกปาเดเลโดยจะเป็นหน้าของเรอัลโซเซดาดเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดนะครับในเวลาตี 3:30โดยแฮนดิแคปแรกไปหน้าของเรอัลมาดริดนะครับตัวที่ครึ่งเมตรแล้วก็ราคา2แล้วขึ้นไป1คลิกที่เกือบ1เมตรส่วนกำแพงสูงต่ำนะครับที่2เมตรครึ่งถึงกับ3เมตร สำหรับนัดนี้เป็นนัดรองชนะเลิศนะครับเดี๋ยวฟอร์มปัจจุบันจากเกมลีกของเจ้าบ้านเรอัลโซเซดาดนะฮะตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่9แล้วนะครับโดยการได้แข่งไป25 ครั้งชนะ10เสมอ4แล้วก็แพ้ไปอีก11ครั้งยิงได้23เสียไป23เก็บมาได้อีก34แต้มส่วนทางด้านของเรอัลมาดริดตอนนี้ตกไปเป็นรองจ่าฝูงแล้วนะครับโดยการได้แข่งไป25 ครั้งชนะ16เสมอ6แล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งยิงได้54เสียไป23เก็บมาได้อีก54แต้ม เห็น8 ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอถึง15 ครั้งเลยครับแล้วก็จะเป็นฝั่งของเรอัลมาดริดที่สามารถชนะไปถึง8 ครั้งเสมอ3เรอัลโซเซดาดชนะไปได้อีก4 ครั้งโดย3นัดล่าสุดที่พบกันวันนี้นะครับทางฝั่งของเรอัลมาดริดก็สามารถเหมาชนะไป3นัดรวดเลยนะฮะแถมนัดล่าสุดที่พบกันนะครับเรอัลมาดริดก็สามารถบุกไปชนะเรอัลโซเซดาดที่ 2-0 โดยจะเป็นเมื่อวันที่15 เดือนที่9ปี2024นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเรอัลโซเซดาดนะครับถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะโดย10นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง6ครั้งเสมอไปอีก4ครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ 1.8 ลูกต่อเกมเสียประตูที่ 1.5 ลูกต่อเกมและแถมมา10เกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินได้ถึง5ครั้งวัดวาไป1ครั้งนะครับจบเกมสูงไป8ครั้งแถมนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะเลกาเนสไปนะครับที่ 3-0 ส่วนทางฝั่งเรอัลมาดริดก็ถือว่าตึงกว่าเลยนะครับโดย10นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง7ครั้งเสมอ2แล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ 2.4 ลูกต่อเกมเสียประตูที่ 0.9 ลูกต่อเกมและแถม10เกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินได้ถึง6ครั้งเลยนะครับจบเกมสูงไปอีก4ครั้งนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านชนะคิโลนาไปนะครับที่ 2-0 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเรอัลโซเซดาดนะฮะถือว่าโคตรตึงเลยนะครับโดย5นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปใน5นัดรวดไม่ว่าจะเป็นการชนะทางด้านของ PAOK ซาโลนิกาที่ 2-0 ชนะโอซาซูน่าไปอีก 2-0 แล้วก็ชนะเอสปานยอลที่ 2-1 นัดต่อมาก็สามารถชนะมิดทิลแลนด์นะครับไปได้ 5-2 แล้วก็ชนะเลกาเนสที่ 3-0 โอ้โหถือว่ายิงขั้นต่ำอยู่ที่2ลูกเลยนะครับส่วนทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับผลงานนอกบ้าน5นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง3ครั้งนะครับเสมอ1แล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งโดยจะมีชนะแบทที่ 3-0 แล้วก็แพ้กับเอสปานยอลที่ 1-0 นัดต่อมาก็สามารถชนะเลกาเนสที่ 3-2 ชนะแมนซิตี้ไปอีก 3-2 แล้วก็เสมอกับโอซาซูน่าไปอีก 1-1 ความพร้อมก่อนเกมนะฮะเดี๋ยวทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลโซเซดาดนะครับจะมีตัวเจ็บเพิ่มมา1รายนะครับผมโดยจะเป็นหน้าของนายเยฟอาร์เกิฟแล้วก็ตัวเจ็บข้างสต็อกของพวกเขาก็จะมีเพียงแค่2รายเองนะครับโดยจะเป็นหน้าของฮามารีตาโอเล่แล้วก็คอนปาเซโกนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของออรี่ออสการ์สันมาตินซูบิเมนดี้แล้วก็เซคิโอโกเมสนะครับส่วนทางฝั่งเรอัลมาดริดนะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษไปเข้ามาเพิ่มเติมนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของคิเลียนเอ็มบัปเป้โรดิโก้แล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์นะครับ สำหรับภาพรวมของคู่นี้นะฮะทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลโซเซดาดนะครับถือว่าดูเป็นรองกว่าพอสมควรนะครับแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังมานี้ถือว่าอย่างตึงเลยนะฮะเดี๋ยว6นัดล่าสุดจากทุกรายการพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง5ครั้งแถมผลงานในบ้านก็ถือว่าตึงมือเอาเรื่องจัดๆเลยนะครับเดี๋ยว5นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านพวกเขาก็สามารถเหมาชนะไปได้5นัดรวดแถมยิงประตูไปได้ถึง14ประตูเลยนะครับเสียไปแค่3ลูกส่วนทางฝั่งทีมงานเรอัลมาดริดนะครับผลงานนอกบ้าน4นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าทรงๆอยู่เหมือนกันนะฮะชนะไปได้ถึง2ครั้งเสมอ1แล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอเชียร์ที่สกอร์สูงนะครับที่2เมตรครึ่งซึ่งส่วนตัวผมเชื่อนะว่าคู่นี้พวกเขาน่ายิงผ่านไม้กั้นไปได้นะครับ และแล้วเราก็มาถึงคู่สุดท้ายของเรานะครับในศึกของโกปาอิตาเลียนะฮะโดยจะเป็นทางด้านของยูเวนตุสเปิดบ้านเจอกับเอมโปลีในเวลาตี 3ตรงโดยแฮนดิแคปแรกเปิดให้ทางด้านของยูเวนตุสนะครับตอนนี้เกือบ2เมตรแล้วก็ราคา2ครับเปิดลงมา1กีที่1เมตรครึ่งส่วนกำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่งถึงกับ3เมตร สำหรับศึกโคปาอิตาเลียนะฮะรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับเดี๋ยวฟอร์มปัจจุบันจากเกมลีกนะฮะทางฝั่งของเจ้าบ้านยูเวนตุสนะครับตอนนี้พวกเขาขึ้นมาในลำดับที่4เลยนะฮะโดยการแข่งไป26 ครั้งชนะ12 เสมอ 13 แล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งยิงได้43เสียไป21เก็บมาได้อีก49แต้มส่วนทางฝั่งเอมโปลีนะครับรั้งท้ายมาลำดับที่18เลยนะฮะโดยการแข่งไป26 ครั้งชนะ4เสมอ9แล้วก็แพ้ไปอีก13 ครั้งยิงได้22เสียไป43เก็บมาได้อีก21แต้ม เฮดเฮด8ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง10ครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นฝั่งยูเวนตุสที่สามารถชนะไปถึง6ครั้งเสมอ2เอมโปลีชนะไปอีก2ครั้งโดย4นัดล่าสุดที่พบกันมานะครับผมทางฝั่งเอมโปลีไม่สามารถชนะได้เลยนะฮะแถมนัดล่าสุดนะครับยูเวนตุสก็สามารถเปิดบ้านถล่มเอมโปลีไปได้ 4-1 โดยจะเป็นเมื่อวันที่2เดือนที่2ปี2025นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านยูเวนตุสนะฮะถือว่าอย่างเอาเลยนะครับโดย10นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง6ครั้งเสมอ1แล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ 1.4 ลูกต่อเกมเสียประตูที่ 0.9 ลูกต่อเกมและแถมทั้ง10เกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวิวได้ถึง6ครั้งเลยนะครับจบเกมสูงอีก5ครั้งซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปชนะไกอารี่มาที่ 1-0 ส่วนทางฝั่งเอมโปลีนะฮะโอ้โห10เกมล่าสุดวันนี้ไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับเสมอไปได้เพียงแค่2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก8ครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ 0.8 ลูกต่อเกมเสียประตูที่ 2.7 ลูกต่อเกมแถมทั้ง10เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวิวได้เพียงแค่3ครั้งเองนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีก7ครั้งซึ่งนัดล่าสุดเพิ่งโดนอตาลันตาถล่มไปถึง 5-0 เลยนะฮะ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของยูเวนตุสนะครับโดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าตึงเปี้ยเลยนะฮะชนะไปได้ถึง4ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งโดยจะมีชนะเอซีมิลานที่ 2-0 แล้วก็แพ้กับเบนฟิก้าที่ 2-0 นะครับนัดต่อมาก็สามารถชนะเอมโปลีที่ 4-1 แล้วก็ชนะ PSV ที่ 2-1 นะครับส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็สามารถเปิดบ้านชนะอินเตอร์มิลานที่ 1-0 ส่วนทางฝั่งเอมโปลีนะครับผมผลงานนอกบ้านก็ถือว่าเหมือนเดิมเลยนะฮะโดย5นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านพวกเขาก็ไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับเสมอไปเพียงแค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก4ครั้งโดยจะมีแพ้อาตาลันตาที่ 3-2 แล้วก็เสมอกับเวเนเซียที่ 1-1 นัดต่อมาก็แพ้กับอินเตอร์มิลานที่ 3-1 แพ้ยูเวนตุสไปอีก 4-1 แล้วก็แพ้กับอูดิเนเซ่ที่ 3-0 นะครับ สำหรับความพร้อมก่อนเกมนะฮะโดยฝั่งของเจ้าบ้านยูเวนตุสนะครับไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษมาเข้ามาเพิ่มเติมนะฮะและเหมือนว่านัดนี้จะมีการ rotation อยู่บ้างนะครับโดยจะมีชื่อทางด้านของนิโคลัส กอนชาเลส เวลตัน แมคคินนี่ซามูเอล เอ็มบังคูล่าแล้วก็องดาวโคโลโมอานี่นะครับส่วนทางฝั่งทีมเอ็มโปลีนะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับและแถมตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของเลียม เฮนเดอร์สัน อัลเบโด กาซี่ ยูเซฟ มาเล่ เซบาสเตียโน เอสโปซิโต แล้วก็ลอเรนโซ โคลอมโบนะครับ สำหรับคู่นี้ถือว่าห่างแบบฟ้ากับเหวเลยนะครับในฝั่งของเจ้าบ้านยูเวนตุสนะฮะ4นัดล่าสุดจากทุกรายการวันนี้พวกเขาก็สามารถเหมาชนะไป4นัดด้วยเลยนะครับส่วนทางฝั่งเอมโปลีนะครับ11นัดล่าสุดในเกมลีกวันนี้พวกเขาก็ไม่สามารถชนะใครได้เลยนะฮะและแถมวันนี้ต้องออกไปเยือนกับทางด้านของยูเวนตุสที่ถือว่าผลงานเอาเรื่องมากๆเลยนะครับแถมโจทย์ที่เปิดมาให้ในวันนี้ผมก็มองว่าไม่น่าจะยากเกินไปนะฮะสำหรับทางด้านของยูเวนตุสยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อไปทางด้านของยูเวนตุสนะครับที่1เมตรครึ่ง และเป็นไงบ้างผม8คู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้นะฮะถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าไปได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีนึงนะฮะสำหรับข้อมูลอะไรผิดพลาดประการใดขอกราบอภัยอีกทีนะครับส่วน8คู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะฮะว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้างโดยที่คู่แรกผมลองอิปสวิชทาวน์ที่1เมตรนะครับแล้วคู่ที่2ต่ออาร์เซนอลที่ครึ่งเมตรคู่ที่3ลองสเปอร์ที่ครึ่งเมตรส่วนคู่ที่4ลองเอเวอร์ตันไปที่ครึ่งเมตรนะครับและคู่ที่5ต่อลิเวอร์พูลที่1เมตรส่วนคู่ที่6คู่ไรซิตนะฮะผมเชียร์ที่สกอร์สูงนะครับที่2เมตรครึ่งและคู่ที่7คู่เรอัลมาดริดนะครับผมก็เชียร์ไปที่สกอร์สูงนะครับที่2เมตรครึ่งส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่8นะครับต่อยูเวนตุสไปที่1เมตรครึ่งนะครับ สำหรับการวิเคราะห์นี่เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะฮะราคาอาจจะมีการคลาดเคลื่อนไปบ้างนะครับถ้าหากว่าท่านใดสงสัยอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบนะครับแล้วก็ก่อนจะปิดคลิปมันไปผมฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะอย่างไรสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ